ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ by ครูการ์ตูนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูการ์ตูนจะมาทบทวนเรื่องแสงกันนะคะเด็กๆ ก่อนอื่น เราต้องรู้ก่อนว่าแหล่งกำเนิดแสงมาจากไหนบ้าง เอ๊ะ แสงที่เราใช้กันทุกวันนี้มาจากแหล่งไหน มาจากธรรมชาติสร้างขึ้นหรือว่าเอ๊ะมนุษย์สร้างขึ้นดี อยากเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องมารู้จักความหมายของแสงกันก่อนนะคะ แสงเนี่ยเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่ใช้ตาในการรับรู้นะคะเด็กๆ แสงอ่ะจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้โดยที่มีต้นกำเนิดแสงที่เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะแหล่งกำเนิดแสง นักเรียนจะรู้ไหมนะว่ามันมาจากที่ใดบ้าง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันมาจากที่ไหนบ้าง งั้นเรามาเรียนกันเลยนะคะ แหล่งกำเนิดแสงมีอยู่สองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงด้วยตัวเองนะคะ หรืออาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่มีแสงในตัวเองนะคะ อย่างเช่น สิ่งมีชีวิตเช่นหิ่งห้อย แมงกะพรุน หรือปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ เป็นต้นนะคะ ส่วนแหล่งกำเนิดแสงประเภทที่สองนะคะ ก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ มันเป็นยังไงนะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือสิ่งที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเอง เช่น การสร้างหลอดไฟขึ้นมาเพื่อให้แสงสว่าง การจุดเทียนไข การก่อกองไฟ หรือแม้กระทั่งการจุดพลุนะคะ ดอกไม้ไฟต่างๆ ก็เป็นแสงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น แม้กระทั่งแสงจากไฟหน้าจอมือถือหรือโทรทัศน์ ที่เรามองกันทุกวันนี้ก็เกิดจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ แสงเนี่ยจะเคลื่อนที่ออกจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้ทุกทิศทางเลยนะคะเด็กๆ แสงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงเป็นแนวเส้นตรงเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงไปได้ทุกทิศทางเลยค่ะ แต่เอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ยังไง เราจะแบ่งกันเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกเนี่ยเรามองเห็นสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ได้นะคะ อย่างเช่นเรามองเห็นโคมไฟ แสงออกมาจากโคมไฟโดยตรง เพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นโคมไฟโดยตรงนะคะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ แต่ถ้าเรามองวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ถ้าเราไม่มีแสงเลยอ่ะ เราจะมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นเวลาเรามองวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง เช่น เช่นดินสอ หรือว่า ไม้บรรทัดอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่วัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง เพราะฉะนั้นในเมื่อเราจะมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้ เราต้องมีแหล่งกำเนิดแสงก่อน แล้วแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนั้นน่ะ จะให้ อ่า ให้แสงเป็นเส้นตรง ที่เราเรียกว่ารังสีของแสงนั่นเองนะคะ เมื่อรังสีของแสงเนี่ยมาตกกระทบยังวัตถุ แล้วก็จะเกิดการสะท้อนแสงจากวัตถุเนี่ยเข้ามายังตาของเรา ทำให้เรามองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้ ทำให้เรามอง เห็นโต๊ะ เห็นปากกา เห็นไม้บรรทัด เห็นอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา ตัวเรา ที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ข้อแม้ก็คือต้องมีแหล่งกำเนิดแสงมากระทบกับวัตถุก่อนนะคะ ไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันแล้วใช่ไหมคะว่ามัน มีอยู่สองประเภทก็คือแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับแสง เคลื่อนที่ยังไง เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงใช่ไหม และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การมองเห็นวัตถุต่างๆนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นสองกรณีใช่ไหมคะ กรณีแรกก็คือการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง วัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง เช่น โคมไฟ หลอดไฟพวกนี้นะคะ อย่างครูตูนมองโคมไฟ ครูตูนมองเห็นโคมไฟ อันเนี้ยโคมไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงเห็นไหมคะ มีแสงไฟออกมา เรามองแสงที่โคมไฟเราก็เห็นเลยว่ามันเป็นโคมไฟ บอกได้เลยว่ามันคือโคมไฟ อันนี้คือมองเห็นได้โดยตรงนะคะ ต่อไปกรณีต่อไปก็คือ มองเห็นวัตถุที่ ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนั่นอย่างเช่น อย่างเช่น น้ำยาหยอดตาขวดนี้ หรือว่ารีโมทอันนี้มันไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่ามันไม่มีแสงในตัวเองถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นสองสิ่งนี้ได้ ก็ต่อเมื่อมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงมาตกกระทบที่วัตถุ แล้วสะท้อนมายังตาของเรานั่นเองนะคะ เป็นกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้วันนี้ เด็กๆก็ได้ความรู้ไปหลายเรื่องกันเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ